สวัสดีทุกคน คุณเคยรู้สึกเศร้าที่ดวงตาเมื่อต้องปิดตาเล่นโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ทั้งวันหรือไม่ หากคุณพยักหน้าเห็นด้วย แสดงว่าคุณไม่ได้เป็นคนเดียว ในชีวิตสมัยใหม่ที่เราต้องอยู่หน้าจอตลอดเวลา อาการตาอ่อนแรงกำลังกลายเป็นปัญหาสำหรับหลายๆ คน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุณทราบหรือไม่ว่าหลังจากอายุ 40 ปี เกือบครึ่งหนึ่งของคนเราเริ่มสวมแว่นตา แต่มีวิธีใดที่จะทำให้ดวงตาของคุณสดใส และมีสุขภาพดีโดยไม่ต้องพึ่งแว่นตาหรือไม่
ในวิดีโอวันนี้เราจะแบ่งปันเคล็ดลับง่ายๆที่เป็นธรรมชาติ 100% เพื่อปรับปรุงความสามารถของคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เหมาะกับวิถีชีวิตของเราในประเทศไทย ตั้งแต่อาหารจานคุ้นเคยในครัว ไปจนถึงนิสัยเล็กน้อยเล็กน้อยในชีวิตประจำวัน คุณจะเห็นว่าดวงตาของคุณแข็งแรงขึ้น จิตใจสดชื่นขึ้น คุณพร้อมที่จะดูแลดวงตาของคุณแล้วหรือยัง มาสำรวจกันเลย และอย่าลืมแสดงความคิดเห็นเพื่อแบ่งปันสิ่งที่คุณทำเพื่อปกป้องดวงตาของคุณ เราเริ่มด้วยคำถามเรื่องดวงตาที่เหนื่อยล้าแล้วใช่ไหม ตอนนี้เรามาเจาะลึกกันอีกนิดดีกว่า การมองเห็นไม่ชัดคืออะไรกันแน่ และทำไมคนจำนวนมากถึงเป็นแบบนี้
การมองเห็นไม่ชัดคืออะไรและเกิดขึ้นได้อย่างไร คุณเคยรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวคุณดูพร่ามัวหรือไม่ โดยเฉพาะเมื่ออยู่ในที่มืดหรือแสงไม่เพียงพอ ตัวอย่างเช่น คุณกำลังอ่านเมนูในร้านอาหารที่มืด และไม่ว่าจะพยายามมากเพียงใด คำพูดก็พร่ามัวไปหมด นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาสายตาสั้นหรือสายตายาวเท่านั้น แต่ยังอาจเป็นสัญญาณของภาวะที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักที่เรียกว่า การสูญเสียความไวต่อคอนทราสต์ซึ่งหมายความว่าดวงตาของคุณมีปัญหาในการแยกแยะเฉดสีต่างๆ เช่น สีเทาบนสีขาว ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเรตินา ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของดวงตาเริ่มเสื่อมลง
แล้วทำไมดวงตาของเราถึงมีปัญหานี้ ลองคิดดูสิว่าชีวิตของเราตอนนี้เป็นอย่างไร เรานั่งอยู่ในออฟฟิศทั้งวัน โดยมีแสงไฟสลัวๆ หรือจ้องโทรศัพท์หรือหน้าจอคอมพิวเตอร์ตั้งแต่เช้าจรดค่ำ แสงสีฟ้าจากอุปกรณ์เหล่านี้เปรียบเสมือนศัตรูเงียบที่คอยทำลายจอประสาทตาในระยะยาว นอกจากนี้หลายคนยังไม่ค่อยได้กินอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงเพียงพอ ซึ่งเป็นฮีโร่ที่ช่วยปกป้องดวงตาจากอันตรายในประเทศไทยที่มีวิถีชีวิตเร่งรีบ เรามักเลือกกินอาหารจานด่วนหรืออาหารแปรรูปที่มีผักและปลาไม่มากนัก ใช่ไหม ซึ่งทำให้ดวงตาขาดสารอาหารที่จำเป็นเช่น ลูทีนหรือโอเมก้า3
ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อเราอายุมากขึ้น โดยเฉพาะหลังจากอายุ 40 ปี ปริมาณสารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติในดวงตาจะลดลงอย่างรวดเร็ว เมื่อคุณอายุ 20 ปี ดวงตาของคุณเปรียบเสมือนซูเปอร์ฮีโร่ที่ดูดซับแสงได้ดีมาก แต่เมื่ออายุ 60 ปี คุณจะต้องการแสงมากขึ้นเป็น2เท่าเพื่อให้มองเห็นได้ชัดเจนเท่ากับตอนที่คุณอายุน้อย หากคุณไม่ดูแลดวงตา ดวงตาของคุณจะอ่อนแอลง ทำให้คุณต้องพึ่งแว่นตา หรือมีปัญหาในการทำงาน ขับรถ หรือแม้แต่เพลิดเพลินกับมื้อค่ำแสนอร่อย
ทำไมสิ่งนี้จึงสำคัญ เพราะดวงตาของคุณไม่เพียงช่วยให้คุณมองเห็นโลก แต่ยังส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของคุณด้วย ลองนึกภาพว่าคุณไม่สามารถอ่านหนังสือ ดูหนัง หรือเห็นคนที่คุณรักยิ้มได้อย่างชัดเจน เพราะดวงตาอ่อนแอ กังวลใช่ไหม แต่ไม่ต้องกังวล ตอนนี้ฉันจะแบ่งปันวิธีฟื้นฟูดวงตาของคุณให้แข็งแรงอีกครั้ง คุณอยากรู้ไหมว่าทำอย่างไร อ่านต่อ
วิธีธรรมชาติในการปรับปรุงสายตา เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าดวงตาอ่อนแอเกิดจากการขาดสารต้านอนุมูลอิสระ และได้รับแสงสีฟ้ามากเกินไป แล้วคุณจะปรับระดับดวงตาของคุณได้อย่างไร ข่าวดีก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องใช้วิธีที่ซับซ้อนหรือราคาแพง เพียงแค่เปลี่ยนไลฟ์สไตล์และการรับประทานอาหารเล็กน้อย คุณก็สามารถทำให้ดวงตาของคุณดูสดใส และมีสุขภาพดีขึ้นตามแบบฉบับไทยได้ นี่คือขั้นตอนเฉพาะเจาะจง 1. ใช้ประโยชน์จากแสงธรรมชาติ ซึ่งเป็นของขวัญจากดวงอาทิตย์ คุณรู้หรือไม่ว่าแสงแดดในตอนเช้าไม่เพียงแต่ดีต่ออารมณ์ของคุณเท่านั้น แต่ยังเป็นยาสำหรับดวงตาของคุณอีกด้วย แสงธรรมชาติ โดยเฉพาะรังสี UV และอินฟราเรด ช่วยกระตุ้นการผลิตเมลาโทนินในดวงตา ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพในประเทศไทย เรามีโอกาสมากมายที่จะได้รับแสงแดดใช่ไหม ลองใช้เวลา 10-15 นาทีทุกเช้าในการออกไปเดินเล่นกลางแจ้ง อาจจะขณะช้อปปิ้ง ออกกำลังกายในสวนสาธารณะ หรือแม้แต่ทำสมาธิบนระเบียงบ้าน แต่อย่าใส่แว่นกันแดดในช่วงเวลานี้ เพื่อให้ดวงตาของคุณดูดซับแสงได้ดีขึ้น แต่จำไว้ว่าอย่ามองดวงอาทิตย์โดยตรง
หากคุณทำงานในสำนักงานหรือที่บ้าน ให้ลองติดตั้งหลอดไฟแบบฟูลสเปกตรัม หลอดไฟประเภทนี้จะจำลองแสงธรรมชาติ ทำให้ดวงตาของคุณสบายขึ้นเมื่อคุณอ่านหนังสือหรือทำงาน คุณเคยลองเปลี่ยนหลอดไฟในมุมทำงานของคุณไหม ถ้ายังไม่เคย ลองเปลี่ยนดูสิ แล้วคุณจะสัมผัสได้ถึงความแตกต่าง
บำรุงดวงตาของคุณด้วยอาหารซูเปอร์ฮีโร่เพื่อให้ดวงตาของคุณแข็งแรง คุณต้องเสริมสารต้านอนุมูลอิสระ เช่น ลูทีน และซีแซนทีน ซึ่งเป็นบอดี้การ์ด2ชนิดที่ปกป้องจอประสาทตาจากแสงสีฟ้า โชคดีที่สารเหล่านี้พบได้ในอาหารจานโปรดหลายๆ จานของประเทศไทย ลองเพิ่มอาหารต่อไปนี้ในมื้ออาหารของคุณ ไข่ไก่เลี้ยงปล่อย ไข่แดงถือเป็นสมบัติที่ประกอบด้วยลูทีนและซีแซนทีน เลือกไข่จากไก่ที่เลี้ยงแบบปล่อยอิสระ ซึ่งมีคุณค่าทางโภชนาการมากกว่าไข่จากฟาร์มที่เลี้ยงแบบโรงงาน ไข่ต้มหรือไข่ดาวกับข้าวเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับอาหารเช้า
ปลาทะเล ปลาแซลมอน ปลาแมคเคเรล หรือปลาทูน่ามีโอเมก้า3 ซึ่งช่วยลดการอักเสบและบำรุงจอประสาทตาในประเทศไทย คุณสามารถลองทานปลาที่ย่างเกลือ หรือสลัดปลาดิบแบบไทยก้อยปลา กับปลาสดได้ ผักใบเขียว อาหารอย่างส้มตำ หรือสลัดผักใบเขียวอุดมไปด้วยลูทีนหากคุณใส่ผักโขม ผักโขมน้ำ หรือกะหล่ำปลี นอกจากนี้อย่าลืม วิตามินดี ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสุขภาพดวงตา คุณสามารถได้รับวิตามินดีจากแสงแดดได้ แต่คุณควรทานปลาที่มีไขมันมากขึ้น หรือทานอาหารเสริมวิตามินดี 3 ประมาณ 10,000 IU ทุกวัน หากคุณไม่แน่ใจว่าจะเลือกแบบใด ให้สอบถามแพทย์หรือเภสัชกรของคุณ
อาหารเสริมอย่างชาญฉลาดด้วยอาหารเพื่อสุขภาพ หากคุณยุ่งและมีปัญหาในการรับประทานอาหารที่มีลูทีนสูงเพียงพอ ให้ลองพิจารณารับประทานอาหารเพื่อสุขภาพ โดยเลือกอาหารที่มีลูทีนอย่างน้อย 10 มิลลิกรัม และซีแซนทีน 2 มิลลิกรัม ร่วมกับน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันมะกอกเพื่อให้ดูดซึมได้ดีขึ้น น้ำมันมะพร้าวเป็นที่นิยมมากในประเทศไทยใช่หรือไม่ คุณสามารถรับประทานอาหารเสริมร่วมกับอาหารที่มีน้ำมันมะพร้าวเล็กน้อยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพได้ รับประทานต่อเนื่องเป็นเวลา 12 สัปดาห์ เพราะการศึกษาแสดงให้เห็นว่าการมองเห็นจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหลังจากช่วงเวลาดังกล่าว
ปฏิเสธน้ำมันเมล็ดพืชและแสงสีฟ้าศัตรูของดวงตาอีกชนิดหนึ่งคือน้ำมันเมล็ดพืชจากอุตสาหกรรม เช่น น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันคาโนลา หรือน้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันเหล่านี้มีโอเมก้า 6 สูง ซึ่งอาจทำให้เกิดการอักเสบและทำลายจอประสาทตาได้ ให้ใช้น้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันมะกอกแทน ซึ่งเป็นน้ำมันที่คุ้นเคยกันดีในอาหารไทย ตัวอย่างเช่น คุณสามารถใช้น้ำมันมะพร้าวผัดผักหรือเป็นน้ำจิ้มสำหรับอาหารย่าง
แล้วแสงสีฟ้าละ ใช้กฎ 2020 ถึง 20 หลังจากมองหน้าจอทุกๆ 20 นาที ให้มองออกไปที่ไกลออกไป 20 เมตร เป็นเวลา 20 วินาที คุณยังสามารถใช้แว่นกันแสงสีฟ้า หรือลดความสว่างของหน้าจอในเวลากลางคืนได้อีกด้วย ความท้าทายเล็กน้อยเล็กน้อยสำหรับคุณ ลองใช้กฎนี้เป็นเวลา 1 สัปดาห์ แล้วดูว่าดวงตาของคุณรู้สึกดีขึ้นหรือไม่
ประโยชน์ในระยะยาวและวิธีดูแลรักษา ตอนนี้คุณรู้วิธีดูแลดวงตาของคุณแล้ว แต่ทำไมคุณจึงควรยึดมั่นกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ และคุณจะรักษาการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้อย่างไร ลองนึกภาพดู หลังจากผ่านไปเพียงไม่กี่เดือน คุณก็รู้ว่าคุณไม่ต้องหรี่ตาอีกต่อไปเมื่ออ่านหนังสือในที่แสงน้อย คุณสามารถขับรถตอนกลางคืนได้ง่ายขึ้น และความรู้สึกเมื่อยล้าของดวงตาแทบจะหายไป ไม่เพียงแต่การมองเห็นของคุณจะดีขึ้นเท่านั้น แต่คุณยังรู้สึกมีพลังมากขึ้น เนื่องจากคุณรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพและได้รับแสงแดด นี่คือรางวัลสำหรับความภาคเพียรของคุณ
เพื่อให้ดวงตาของคุณมีสุขภาพดี ให้เคล็ดลับเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของคุณ ตัวอย่างเช่น คุณสามารถกำหนดเวลาไปตลาดตอนเช้า 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อรับแสงแดดและผักสด หรือลองทำอาหารไทยจานโปรดของคุณ เช่น ส้มตำผักโขม เพื่อรับลูทีน หากคุณยุ่ง ให้ตั้งการแจ้งเตือนบนโทรศัพท์ของคุณให้พักสายตาทุกๆ 20 นาที ซึ่งใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาที แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นน่าทึ่งมาก
ที่สำคัญที่สุด อย่าลืมว่าดวงตาของคุณคือ หน้าต่างสู่จิตวิญญาณ การดูแลดวงตาจะไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณมองเห็นได้ดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังนำความสุขมาสู่ชีวิตของคุณอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเพลิดเพลินกับทิวทัศน์ที่สวยงามของวัดในประเทศไทย หรือช่วงเวลาอันแสนอบอุ่นกับครอบครัวของคุณ อยากลองเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเล็กน้อยเช่น กินไข่เพิ่มทุกวันหรือไม่ ลองทำดูและแสดงความคิดเห็นของคุณในช่องแสดงความคิดเห็น
เราจึงได้ค้นพบวิธีดูแลดวงตาของคุณให้สดใสและมีสุขภาพดีโดยไม่ต้องพึ่งแว่นตา การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเล็กน้อย ไม่กี่อย่าง เช่น การได้รับแสงแดดในตอนเช้า การรับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ เช่น ไข่หรือปลา และการพักผ่อนให้เพียงพอ จะช่วยให้คุณมีชีวิตใหม่อีกครั้งในดวงตาของคุณ สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่จะช่วยให้คุณมองเห็นได้ดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังทำให้ชีวิตของคุณสดใสขึ้นอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการชมพระอาทิตย์ขึ้นที่วัดไทย หรือการรับประทานอาหารมื้ออร่อยกับครอบครัว
ตอนนี้เราอยากท้าทายคุณเล็กน้อย ลองกินไข่ทุกวันหรือเดินตากแดด 10 นาทีเป็นเวลา 1 สัปดาห์ คุณจะประหลาดใจว่าดวงตาของคุณรู้สึกดีขึ้นมากเพียงใด แสดงความคิดเห็นและแบ่งปันความรู้สึกของคุณ หรือบอกเราว่าคุณดูแลดวงตาของคุณอย่างไร เรื่องราวของคุณจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆอีกมากมาย
หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ กับเพื่อนและครอบครัวของคุณ และสมัครสมาชิกเพื่อไม่ให้พลาดเคล็ดลับสุขภาพที่น่าสนใจอื่นๆ ดวงตาเป็นหน้าต่างสู่จิตวิญญาณ และด้วยการดูแลเพียงเล็กน้อย คุณจะมองเห็นโลกได้ชัดเจนขึ้น พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า และรักษาสุขภาพให้แข็งแรง